สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูนะคะในกิจกรรมเกมการศึกษานะคะสำหรับกิจกรรมเกมการศึกษาในวันนี้นะคะ เป็นการเล่นเกมจับคู่ภาพกับเงานะคะ ให้ลูกๆนะคะฝึกสังเกต รูปร่างลักษณะของภาพทางด้านนี้นะคะ ว่าตรงกับเงา ในภาพใดของทางด้านนี้นะคะ อันดับแรกนะคะก็จะเป็นภาพสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ ให้ลูกๆสังเกตรูปร่างลักษณะนะคะ ว่าสตรอเบอรี่เนี่ยเป็นลักษณะอย่างไรนะคะ แล้วก็มาสังเกตทางด้านนี้นะคะ ลูกๆก็จะได้ ภาพเงาของสตรอเบอรี่ที่เป็นภาพนี้ใช่ไหมคะ เราก็ใช้ดินสอนะคะลากเส้น จับคู่ภาพเลยค่ะ ต่อไปใช่ไหมคะ เป็นภาพกล้วยนะคะ เราก็สังเกตภาพทางด้านนี้ค่ะ ลักษณะของเงาของภาพกล้วยก็คือภาพนี้เองใช่ไหมคะ ลูกๆก็ ใช้ดินสอลากเส้นเลยค่ะ ภาพสุดท้ายเป็นภาพส้มใช่ไหมคะ ก็จะมีส้มทั้งผลและก็ส้มที่ผ่าซีก ตรงกับเงาภาพนี้เลยค่ะ ลากเส้นเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เกมจับคู่ภาพกับเงานะคะ ลูกๆทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมประเมินชิ้นงานของตนเอง และก็ให้ผู้ปกครองประเมินชิ้นงานด้วยนะคะ และส่งภาพถ่ายหรือคลิปวิดีโอมาให้ครูด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ